สอง
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ผมพีรพลแท่งเพชรและก็ทีมงานนะฮะคุณจตุรวิทย์มณีรัตน์นะฮะได้มาอยู่ที่บ้านหนองกระทุ่มอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยคนนี้ขาดไม่ได้นะฮะซึ่งเป็นผู้นำตัวอย่างของเรานะฮะที่นำ
ครับ
ในบ้านน้องกระทุ่มนี่
ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้มาสู่พี่สู่น้องเกษตรกรเนาะคุณพ่อ
มา อ่อนสีครับ
อ่อนศรีนะฮะดูมองกล้องเลยนะครับ
อายด้วย
แล้วก็เกษตรกรตัวยงนะฮะคนนี้นะฮะ
ก็ยังไปดูกล้องเลย คน
ประทับใจมากพอใช้แล้วประทับใจมากนะฮะฉีดไปกี่ครั้งนะฮะ
เหยียด สองที
สองทีแล้ว
สองทีเนาะ ว่าวเล่าก็ได้ครับ
สองเทียสองทีสอง
สองเที
นะฮะ
เทีย
ยสี่สองเทียแล้ว
ฉีดตัวนี้เนาะ
ตรง
อาทิตย์หนึง
ฉีดตัวนี้เนาะ
เขาทา
ก่อนที่จะฉีดนะฮะ
รู้ตัวเดียว
เรามีปัญหาอะไรบ้างอ้าวคนนี้ลืมลูกสาวไม่ใช่
เดี๋ยวมาสัมภาษณ์
ลูกสาว
สัมผัสกับร่องกระไดเดียวกันเดียวกันจ้ะ
โอเค อันเดียวกันเนาะ
อ่า
โอเคครับ
อะไรเดียวกัน
ที่แรกก็ว่าเขาว่าท่านได้
มาทางนี้ฮะมาดู
เขา
แปลงนี้นะฮะ
มัน แปลงสาธิต
แปลง ที่เขาฉีดฮีโร่นาโนนะฮะลองสังเกตจะมีใบเยอะมากนะฮะก่อน เพราะว่าตรงนี้นะฮะมันจะเป็น
เป็นขี้หมู
ขี้หมู
เขาเลี้ยงหมู
ขี้หมูไหลลงนะฮะ มันก็จะเหมือน
ทุกปีมันจะบ่ได้เลยล่ะ
ปกติที่บ่ได้
ทุกปีจะล้มถูกไหมฮะทุกปี
ตื่นที่ล่ม
ลมแล้วก็
จะล้ม
มัน
เป็นห่วง
เลย
ที่ล่มมัน
ขาว
เป็นห่วงขาว
ห่วงขาว
เป็นรวงขาว
ห่วงขาวมันบ่ได้เป็นหมากจังซี่
บ่ได้เลย
แต่ตอนนี้ฉีดไป2เที่ยว
ฉีดไปสองเที่ยแล้วเนี่ย
ก็อย่างที่เห็นนะฮะคิดว่าจะได้เกี่ยวไหมฮะตรงนี้
เกี่ยวอยู่แต่เกี่ยวเลยเกี่ยว
คิดว่าจะได้เกี่ยวคิดว่าผ่านแล้ว
คิดว่า
ผ่านแน่นอนเลย
เข้ามาดูฮะเข้ามาดู
คือสิได้
นาพื้นที่นานี้ทั้งหมดกี่ไร่ครับเนี่ย
10 ไร่
10 ไร่
คิดไรจ้ะ
นะ 10ไร่
ที่ใช้ฮีโร่ตอนนี้สองครั้งคราวที่แล้ว ได้เท่าไหร่
ปีกาได้จักสอบ ปีกาจะได้ปุ๋ย
โอ้ยพอได้คำนวณเนี่ย
เขาคำนวณบ่ทันได้
แต่เราสามารถที่จะประเมินด้วยสายตาได้ว่า
เนี่ยปีกายมันบ่ได้ดำนะปีนี้มันเป็นหน้าดำนะสินะ
ประมาณ ปีกายเป็นหน้าวาน ปีเป็นหน้าดำ
ปีกายเป็นหน้าวาน
เราลองไอเปรียบเทียบดีว่าช่วงปีที่แล้วอ่ะ
สิทดลองปีนี้ล่ะ
ที่เราไม่ได้ใช้อ่ะไม่ได้ใช้ฮีโร่ตัวนี้
สิทดลองปีนี้ล่ะว่ามันได้จักตันได้เท่าใด
ลักษณะของรวงเนี่ย
มันแตกต่าง
มันต่างกันไหม
ต่างหลาย
ต่างหลาย
ต่างครับ
ต่างกันหลายอยู่
อันนี้ห่วงไงข้างในข้างเงา
อันนี้รวงใหญ่ยาว
ลุงใหญ่ยาว
นะฮะเราไปดูท่านนี้นะฮะไปดูด้านโน้น
เบิ่ง ด้านนั้นเห็นงามคักเลย
ไปนะฮะ
ถ่ายไปด้าน
ขึ้นไปอยู่หอมควายเห็นคักหอมควายเห็นงามคักเด่น
ครับ
ห่วงมันอันห่วงเจ้า
ธรรมชาติ
รวงจะใหญ่
มันก็แตกต่างตาเพราะว่าพิษสังเกตเราอยู่ พิษสังเกตนี่สายตาเลยแบบนี้
โอ้ ดูนะฮะ
นั่นแหละ
เนี่ยรวงใหญ่
นั่นแหละเบิ่งห่วงมัน
นะฮะรวงใหญ่
พิษสังเกตเบิ่งมันขึ้นโคก
แต่ถ้ามันขึ้นมาพร้อมๆกันมันถึงจะเป็นช่วง
นั่นแหละ
มันก็ขึ้นมาพร้อมกัน
เพราะว่ามันชะลอ
มัน
อ๋อมันว่า
คือมันแรง
ฝนมันแรง
มันตรงนี้นะที่พอมาถึงครั้งแรกมันเป็นสิ่งนี้
ครับ
มันจะใบเหลียง
โอ้
ใบเหลียงแบบตัวใต้นี่แหละบ่มียอดแบบบ่มียอดแบบนี้เด้
ใบเหลืองมานี่เลย
เพราะแต่สีแล้ว
สีช่วงเหลืองนี่ สีแล้วมันกำลังขึ้นยอดแตกยอดขึ้นในบ่อน
แตกเลย นะฮะดู
แตกยอดขึ้นบ่เลยนี่
อันนี้โดนอานิสงส์ของฮีโร่
มันแตกอยู่เด้เพราะว่ามัน บอกคนทดสอบที่แล้ว
ดูรวงฮะรวงจะใหญ่
ต้นหัวต้นมันยังงามครับ
อืม
รวงจะใหญ่นะฮะ
มันตายขึ้นนี่ตัวน่ะคือโอ้ผิดตาเลยว่ะ
มาพี่ยักษ์หิว
มันธรรมดานะมันผิดตาครับแต่ว่า
อืม
เจ้าขีดไส้ขีด
ผิดแล้วนี่ผิดสองเที่ยวนี่
โอ้ยแต่ว่ามันผิดตา
โอ้แปลกเลยว่ะ
อย่างย่างงามเลยเนี่ย
มาอยู่ห้องสิ
อืม
มันวันที่ตายเลยว่าตายแล้ว
ห้องกันสิงา
โอ้แปลกแปลกตายดีเลยโอ้นี่ แล้วนี่วันนี้ โอ้
โอ้ให้อย่างนี้สวย
เขาบ่ล่มเลยเบิ่งสังเกตเบิ่งต้นเขาแข็งแรงเนี่ย
ไทย
เบิ่งต้นมัน
ไทยที่โอเคเขาจะเบิ้งเนี่ยเห็น
สังเกตแข็งแรงเนี่ยต้น
อืม
จังซี่
แต่มันออกคุ้มๆเต็มๆเลยค่ะ
ตอนมาเลี้ยงเอาเลยดิเขามัน
จังซี่แล้วเห็นไหม ต้นมันแข็งแรงเนี่ยเบิ่งต้นมัน
แล้วทุกปีล้มไหม
เขาบ้านมันก็บ่สูงปานนี้เนาะมันก็บ่ล่มแล้วอันนี้มันเป็นเขาดำเด้
แล้วมันมีหญ้ามันมีหญ้ามันเทียบมัน
อันนี้เราใช้
นั่นแล้ว
มาติดเลยล่ะ มันคนละอย่างกัน
ท่านได้น้ำมีตลอดคือจังนี่เสมอกันเปิ้นเลยเด้อเขาเนี่ยนั่นนี่มีน้ำ แตะหัวปี
สังเกตนะครับคุณผู้ชมรวงจะใหญ่นะฮะคุณพ่ออ่อนศรีบอกว่าปีที่แล้วไม่เป็นอย่างนี้
ครับ
นั่นแหละบ่เป็น
นะฮะ
ก็เป็นจังซี่
จังซี่แหละ
รวงจะใหญ่
เบิ่งห่วงยาวห่วงใหญ่
แล้วก็ต้นมันก็จะตั้งต้นแข็งแรง
ต้นตั้งแข็งแรงดี
ไม่ล้มนะฮะไม่ล้ม
เบิ่งสังเกตเบิ่งห่วงมัน แต่ว่าตอนมันเหลียงสีงามคักเขา
ก็ฟ้องเบิ่งช่วงนั้นมันสิเป็นจังใดแต่ว่าก็คิดว่าดีล่ะปีนี้
เบิ่งด้านทั้งนี้
ครับ
ดีแต่ว่ามันมีหน้าหน่อยพุ่นล่ะ
ผ่านแล้ว
ไม่เป็น <laughs> ไรถึงจะนาน้อยมันก็
มี
เออ
ผลผลิตเราได้เต็มที่อ่ะนะ
คุณภาพ มีคุณภาพแล้ว
สมมตินา10 ไร่เนี่ย
เออให้เบิ่ง
ได้10 ตันเนี้ยใช่ไหม
โอ้ย
โอ้โห
มันก็โอเคนะ
คุ้มแล้วเนาะคุ้มแล้วเขาทิพตันเนาะ
นั่นด้วย
มันสิได้จักเท่าใดสิพอตันบ่ได้นี่
อ่ะ
วายบ่แม่นดอก
อันนี้ผมจะถามความรู้สึกนะฮะของ เจ้าของนาตรงนี้นะฮะคุณพี่มาทางนี้นะฮะ
จ้า
ถ้าเกิดว่าเรา จะเปรียบเทียบกันเป็นเปอร์เซ็นต์การให้คะแนนเนี่ย กับความประทับใจ ของฮีโร่นะไคโตซานแล้วก็ฮีโร่นาโนตัวนี้
มันเปรียบเทียบ
นะฮะ ลองเปรียบเทียบดูว่า ขอแบบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือว่า100 คะแนนเนี่ยจะให้คะแนน
ให้เท่าไหร่คะแนนเพิ่น
เท่าไหร่นะฮะ
ให้เต็มร้อยก็สิให้90
ให้จะ70 80ต่อกันละไปเพราะเดี๋ยว
เพราะว่ายังไม่ได้เกี่ยวเนาะยังไม่เห็นผลผลิต
อ่า
70 80
พอถ้าเห็
80
อ่า
นผลผลิตก่อน
เออเบิ่งเห็น
เป็น
อืม
ผลผลิต
ผลิตก่อน
ผมว่า
มันก่อน
ออก
100%
ปีนี้
โอ
มาก่อน
แน่นอน
มันสิได้ดีส่ำใดอีหยัง
้ใช่ครับใช่ใช่
นะครับ
ประมาณนี้นะ
เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะ ชาวบ้าน ชาวนานะฮะพี่น้องเกษตรกรนะฮะที่
มันก็อยู่กับฝนนำแน่นั่นล่ะมันก็ต้องมีสองอย่างมีฝนมีหยังนำมันก็ค่อยสินี่
ยังไม่ตัดสินใจที่จะ ลองใช้ ฮีโร่นาโนแล้วก็ฮีโร่ไคโตซานตัวนี้นะฮะก็อย่าช้าแล้วกันนะฮะลองสังเกตความแตกต่างของนาของคุณพ่อ
สม
อะไรนะ
ยังอ่ะซื้อไหน
สื่อไพวัน
คุณพ่อไพวันนะฮะ
พ่อไพวัน
ผมคิดว่านะฮะมาคราวหน้านี้ 100% แน่นอนนะฮะสำหรับวัน้นี้ผมแล้วก็คุณพ่ออันศรีแล้วก็
โอ
ทุกคนนะฮะขอลาคุณผู้ชมไว้ก่อนนะฮะขอให้เกษตรกรทุกท่าน ขายผลผลิตได้ราคานะฮะได้ผลผลิตที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะฮะแล้วก็รวยๆนะฮะกับฮีโร่นาโนฮีโร่ไคโตซานนะฮะวันนี้สวัสดีครับ
ปีหน้าแน่นอน สวัสดีครับ
ครับ
แน่นอนปีหน้า